หนึ่งในการแสดงเคารพสักการะในวันคเณศจตุรถี 27 สิงหาถึงวันที่ 6 กันยายนนี้ โดยการสรงสนานนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องเตรียมน้ำเปล่า นมสด เนยกี น้ำผึ้ง หลังจากนั้นเราก็จะต้องมีใบพลูเพื่อจะการปูเป็นฐานเพื่อจะได้รองรับองค์พ่อพิฆเนศในการสรงน้ำ จากนั้นเราก็สรงด้วยน้ำเปล่าบริสุทธิ์ สลับด้วยนมสด น้ำเปล่าบริสุทธิ์ สลับด้วยน้ำผึ้งน้ำเปล่าบริสุทธิ์ สลับด้วยเนยกี น้ำเปล่าบริสุทธิ์สลับด้วยโยเกิร์ต โดยใช้น้ำเปล่าเป็นหลักในการสลับนั่นเอง จากนั้นก็เช็ดให้สะอาด แล้วก็นำองค์พ่อนั้นไปสรงสนานอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้น้ำเปล่าบริสุทธิ์ล้างทุกอย่างให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็เช็ด เช็ดเสร็จเราก็แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเครื่องทองต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอง เครื่องประดับประดาให้สวยงาม จากนั้นก็ตั้งขึ้นบนแท่นเช่นเคย แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง ดอกชบา และก็ถวายเครื่องบรรณาการไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ถ้ามีขนมลาดูขนมโมตกะก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จุดธูปเทียนบูชาสวดมนต์เคารพสักการะสรรเสริญองค์พ่อพระพิฆเนศนั่นเอง อย่าลืมในพิธีกรรมพิธีการนี้ตลอดเลย ถ้าท่านมีองค์พ่อศิวะและองค์พระแม่อุมาอยู่เคียงข้างด้วยจะเป็นการดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการอารตีไฟ อย่าลืมเรื่องของอารตีไฟด้วยนะครับผมนั่นก็คือวิธีการคร่าวๆที่จะนำมาเล่าให้ฟังในคเณศจตุรถีขององค์พ่อจงโปรดเมตตาคุ้มครองปกปักรักษาเพราะท่านได้เสด็จลงมา เพราะฉะนั้นก็จากตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 27 จนถึงวันที่ 6 นั้นก็ขอให้ท่านได้สวดมนต์ภาวนากล่าวคำสรรเสริญและองค์พ่อก็จะประทานพรให้สำหรับท่านด้วยเช่นกัน